สวัสดีค่
สวัสดี
คร
ะ
ครับสัวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับผม
บสวัสดี FC เอฟมินทุกท่านทุกท่าน
เอา
มื้อนี้ฝันดีแล้ว
ฟันดีแล้ว
ปู่มาหาแล้ว
อุ้ยโทรหาหนูตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแม่นบ่หนูบ่ได้รับ
โทรหาคือกันโทรหาผู้นี้ก็โทร
บอกท่านโดนคนมีโชคโทรไป
โทรทั้งสอง
ปูมาแล้วหลังจากที่ล่อค่อยมาสิบกว่ามือ
มาแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ตองวด
เอาหัวเข้ามายังวะ
อืม
พอดีมือว่านไปติดท้องฝังลูกนิมิตอยู่ว่านพุทธงามเนี่ย
มามาจังได
ครับ
ไปทำบุญ
เด็กจะออกแล้วเด้บ่มาจังไดเนาะ
ปูได้มาทันทีเลยหลังจากไปทำบุญมา
ปู่เลยมา แม่น
ถ้าบ่ไปนำบุญปูก็สิบ่ทันได้มาติ
ครับเกือบเป็นบ่ไผ่เนาะมาเรื่องเนาะ
เออ
แล้วก็ปูกับมาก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 โค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แต่ว่าตั้งแต่ปูคูน
ค่ะ
หลวงปู่คูณมางวดนั่น
หลวงพ่อโตอีก
ครับหลวงปู่คูณนี่งวดนั้น เข้าตัวใดก่อนครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เจ็ด
เข้า
เก้า
เก้า
เกตเก้าเนาะหลวงปู่คูณมาหาเขียนให้เกตเก้ามานี่หลวงหลวงพ่อโต
อืม โคตรตัว
ศูนย์เก้า
หลวงปู่โต หลวงปู่โตนี่งวดนั้นเข้าศูนย์เก้าก็คืองวดที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะเอาต แม่นค่ะ
แต่ว่าหลวงปู่คูณนี่เขียนให้แต่ว่าหลวงพ่อโตบ่ได้เขียนให้
เอาคู่มาให้
เอาคุ เอาเอากระคุกระคุโบราณ
มือคู่โบราณ
กระคุไม้กระยาขี้ซี่นี่ล่ะ
อ่า
มาให้ตักน้ำพอเรื่องก็เอาไปตักน้ำ
ตักน้ำ
ตีเป็นเลขศูนย์แปดศูนย์เก้าคือจังไรคือมาตีแม่นคักตีเลข
เอากะตีเท่านั้น
ครับ
<laughs> สองตัวเท่านั้น
แต่ว่าพูดถึงงวดนี้เลขแนวทางของพอเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ความฝันก็ได้แล้ว บานี่เลขผีไต่หงก็ได้แล้ว
อืม
ล่ออย่างเดียวคือ
ปู
ปู
แม่น
ซึ่งกับบ่ฮู้ว่าปูใดเสียมางวดนี้
อ่า
จ้ะ
และแล้วสิ่งที่รอคอย
ก็มาแล้ว
ก็มาแล้ว
มาเป็นจริง
เป็นจริงแล้วมาเมื่อคืนนี้สดสดร้อนร้อนๆครับ
มาเมื่อคืนสดสดนอนนอนๆ
ตื่นขึ้นเฝ้าโทรหาทีมงานทันทีเลย
แม่น
เอาวันนี้เพราะเรื่องเราสู่ฟังรูปหวาน
อยากให้ F FC เอาไปซื้อ ฝัน งวดนี้แม่นหลวงปู่สวงนี่มาหาบัดนี้
โอ้ยหลวงปู่สวง ปู่ปู่สวงไหนครับพ่อเรื่อง
แม่น ปู่สวงปู่เดินดินนี่ไหมปู่สวงหยัง
ปู่สวงเทวดาเดินดิน
แม่นเทวดาเดินดิน
อืม
ปู่สวงมาหา มากับลูกน้องเพื่อนหั่นน่ะสี่องค์สี่กับปู่
ซีครับ ปู่สวง
แม่นเพิ่นมาน้ำกัน
ครับ
มาน้ำกันพันมานอนปู่สวงนี่ มันสิเป็นแท่น แท่นคือยังแท่นว่างศพมืออิหยังจังซี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประมาณจักเอ่อเม็ดกว่าๆนี่ล่ะ
ระดับหน้าอก
เออนับนี่เอาเพิ่นน่ะมานอนลอยกันอยู่หลวงปู่สวงอยู่กลางสอง
หลวงหลวงปู่สวงนอนกลาง
นอนกลาง
อีกสองรูปนอนขอก
นอนขอก บัดนี้องค์องค์ที่สี่นี่ ลงมานอนทั้งลุม
อืม
นอนอยู่ข้างบนสามองค์
ครับ
นอนข้างลุมองค์หนึ่งแล้วผมก็ไปนอนเฮี้ยงกันกับองค์ทั้งลุม นอนเฮี้ยงพระอยู่ข้างลุม
อ๋อ มีพ่อเรืองไปนอนพร้อมบ่ครับ
ไปนอนพร้อม นอนเฮี้ยงกันกับเพิ่น
ครับ
บัดนี้ คือจังผู้สวงนี่แหละว่าว่ามีพระพุทธรูปสามองค์เนื้อทองคำมาสั่นเอาขึ้นไปเพิ่นสอง
ครับ
เอาไว้น้ำผมองค์หนึ่งเพิ่นว่าน่ะ
อืม
เป็นพระพุทธรูปทองคำ
พระพุทธรูปทองคำ
แมน
โอ้บ่ธรรมดานี่นี่ ตั้งแต่ขนาดว่าปู่สวงมานี่ก็บ่ธรรมดาแล้ว ยังเอาพระพุทธร่องยังเอาพระพุทธรูปทองคำมาให้อีก
แมน
พ่อเรืองได้อุ้มเอาบ่นี่
อุ้มมาข้างน่ะเอิกนอนเฮี้ยงกันกับพระอยู่ทั้งลุมนี่พระองค์เพิ่นเอาให้นะพระพุทธรูปทองคำน่ะเอามาข้างอยู่หน้าอกเลย
เอาพระพุทธรูปทองคำข้างไว้หน้าอกแล้วก็นอนนอนเลี้ยง
แมน นอนเฮี้ยงพระผู้เพิ่นตายอยู่ข้างๆนี่อีก
เอาเพิ่นตายแล้วบ่นี่ครับพ่อเรือง
ตายตายเมื่อแล้วพระสี่องค์ตายเมื่อเลย
อืม
โอ้ให้ว่าเพิ่นนอนเฮียง นอนอยู่เทิงแท่นนี่ ก็คือว่าเพิ่น
ตายเมื่อแล้ว
เพิ่นมรณภาพหมดแล้ว
แม่นมรณภาพมัน
แต่ว่าหังได้ยินเสียงอยู่
หูยินเสียง
แต่บ่เห็นปากเว้าเพิ่น
กะบ่เห็นแต่หูยินแต่เสียง
โอ้ว่าเอาพระพุทธรูปมาให้สามเด้อ
สามองค์
ให้เอาสององค์นี่เอา
ขึ้นไปหาปู่สวง
เอาขึ้นไปหาผู้สวง
อ่า
อีกองค์หนึงให้พ่อเรือง
ให้พ่อเรื่องมาข้างนะอกนอนเฮี้ยงกันกับพระผู้เพิ่นตายอยู่นั่นพระตายนี่นอนอยู่ข้างขวา
ครับ
เลขมันสิเป็นบนล่าง
โอ้พอเรื่องคิดว่าจะเป็นบนเป็นล่างเลยในฝันเดียวเนี่ย
แม่น แม่นฟันเดียวบนล่าง
โอ้
อยู่ถ้ำหลวงปู่สวงนอนสามองค์ที่สิเป็นบน
ครับ
องค์แม่นอนอยู่ข้างข้างนี่ทั้งมันอยู่ข้างล่างแม่นว่า
ครับ อยู่ข้างล่าง
มันก็ต้องเป็นล่างอยู่แล้ว
อื
มานอนเฮี้ยงกันกับพ่อเรืองอยู่แต่พระพุทธรูปนี่เพิ่นเอามาให้องค์หนึงมานอนข้างเอิกอยู่องค์ก็ใหญ่เสือไปอยู่นะพระพุทธรูปทองคำนะ
ม พระพุทธรูปต้องห้ามพระบูชานี่แหละเนาะ
แม่นแต่ปิ่นทอง้คำ
โอ สามองค์
สามองค์
สามองค์ นอนตายก็สามองค์
อืม
องค์หนึ่งลงมานอนเฮี้ยงคาง
ครับ
พอเรื่อง
ค่ะ
สิตียังไงเอา FC ลองเบิ่ง
แน่
ศูนย์สาม
ตัวที่เพิ่นบอกเลยสันเพิ่นได้บอกว่านี่
ฮะ
เพิ่นได้บอกเป็นตัววะ
เพิ่นมาบอกดิเนี่ย
อืมบ่ได้เขียนให้พร้อม
บ่
แสดงว่าให้ตีเอา
ให้ตีเอา
ปริศนานี่เพิ่นให้มาแล้วปริศนาตีเอาติ
แมน ตีเอา
ว่าเมื่อกี้ก็ตีเอาเนาะพ่อเนาะ
ก่อนว่าหันก็ตีเอาดิเพิ่นบ่บอกดิอันหลวงพ่อโตน่ะตีว่าเพิ่นเอาคู่มาให้ก็
ครับ คู่ก็เป็นศูนย์แล้ว
คู่มันม่นก็เป็นศูนย์ไปตักน้ำมันก็อันสร้างมันก็ม่นแล้ว
ครับ
ก็ตีว่าพระเป็นแปดก็เป็นเก้าก็ตีศูนย์แปดศูนย์เก้าเท่านั้น
โอ้ โอ้
อันนี้บัดนี้พ่อเรื่องเดียตีจังใดบัดนี้ก็งงแท้
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้สิตีสิตีข้างบนก่อน ข้างล่างนี่เอาไว้จังนั้น
แนะข้างล่างสิเอาไว้เฮ็ดหยังคือบ่
บ่สิตีตีบนก่อนจังตี
อ๋อสิ
โอ้
ล่าง
ตีบนก่อน
ตีเทียละอันช็อตมันจังบ่
บอกนึกว่ามันจะบ่ปล่อยมัน
เอาเอาเอา
มันจังบ่มั่วกัน
เพราะเรื่องตีรู้ป่ะเนี่ยเอาตีความฝันรูปแปลเบิ่งดูปริศนานี่
ปริศนานี่ผู้สวงอยู่ข้างอยู่กลาง
ครับ
พระสองอันอยู่แปดวันอยู่ข้างสิตีแปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
กับ ตีบ่แปดศูนย์สามกับเก้าศูนย์สาม
แปดศูนย์แปดศูนย์สามมันก็มีแต่ใดอยู่แล้วเนาะ
แม่นศูนย์สามมีแล้วพระสามองค์เนี่ย
ศูนย์สามนี่เพราะเรื่องเน้นเลยดิ
เน้นพร้อมศูนย์สามนี่พระสามองค์ตายก็ตีไปศูนย์สามเลย
อืม
เอาแปดศูนย์สามเก้าศูนย์สามเลยเอาว่าว่าต้องเอาสามตัวหรอกเอา เอาต้านศูนย์สามศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยเขียนหนาไม้เลยเขียนหนาไม้เลยซุ่มเก่าเอา
เอาชิมเลย
แม่น
ไม่มันใจแห้งแล้วเอาเขียนหน้าใหม่เด้อล่าสุดพ่อเรืองกันเด้อ
เพราะเรื่องตีแปดศูนย์แปดแล้วกะ
ศูนย์สามแปดศูนย์สามหรือเก้าศูนย์สามกันได้
แปดศูนย์สามเก้าศูนย์ก้อนนั้นเพราะเรื่องไห้ไว้เราที่หกศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สาม
แม่น
ก็แสดงว่ามันเลขศูนย์สามคือเก่า
ศูนย์สามคือเก่าเรียกมน
เนี่ยเราพระพุทธรูปบ่ตีบ่ครับ พระพุทธรูป
เอากับเก้าเนี่ยกับเก้าศูนย์สามเนี่ย
เก้าศูนย์สามบ่
อืมหรือเจ้าจะเอาเก้าศูนย์แปดก็แล้วแต่แล้ว
แต่ว่าพระพุทธรูปส่วนมากเป็นเก่าเนาะ
แม่นเป็นเก้าครับ
อ่า
พระพุทธรูปนี่ต้องตีเป็นเก้าอย่างเดียวเลย
จ้ะ
เก้าก็ตีเอาก็ให้ไปเก้าศูนย์สามเนี่ย
มันกับ
เอาเป็นศูนย์เก้าสามบ่ได้บ่ครับพ่อเรื่อง
บ่บ่บ่
ฮะ
ศูนย์ศูนย์นี่
เก้าสาม
ศูนย์นี่ มาหน่วยสิบแน่นอนเลย
ศูนย์ศูนย์สี่บอยู่ร้อย
บ่บ่บ่อยู่ร้อย คือเก่ามันสีมาอยู่หน่วยสิบ
เอาเนี่ยตัวตัวใด ตัวใดก็จ้าพ่อ
ฮะ
แปดศูนย์แปดบ่
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
แปดตัวใดจ้า
แปดศูนย์สามเก้าศูนย์สาม
แปดศูนย์สามเก้าศูนย์สาม
สองตัวกับสามศูนย์ไปเลยบอก
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อ๋อศูนย์สาม
ศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยเขียนกลับให้เพิ่นแน่ว่าถ้าเพิ่นบ่รู้
อืมเพิ่นรู้แล้วล่ะ FC FC พอเรื่อง
อืม เดี๋ยวแต่สิกลับเอา
เมื่อวานพอเรื่องบอกว่าซื้อบนนี่ซื้อบ่ติดศูนย์บ่ได้กิน
อื
แม่น
ม
เลขบน
มันบอก
นะครับ แสดงว่าตัวเลขนี่เพิ่มมาอีก
บ่เพิ่มซ้ำซ้ำ
จาก
ซ้ำเพิ่มนักนั่นซื่อ
ครับ เพิ่มเพิ่มหลักร้อย
เพิ่มหลักร้อยซื่อ
ศูนย์แปดครับที่เพิ่มมา
แม่นศูนย์แปดแปดศูนย์แปด
มีศูนย์แปดเพิ่มมา
แม่นเลขตัวเก้าเพิ่มศูนย์แปดตัวเดียว ชุ่มนั่นก็ศูนย์สามคือเก่า
ครับ เพราะเรื่องปกติ93บ่พระพระพุทธรูปสามองค์
ก็ในตัดเอาแน่นี่บ่
กาเพิ่นตัดเอารถ
อ๋อ ถ้าผู้ใดมักก็ตัดเนาะครับเนาะ
อืมบ่บ่ตี สามแปดแปดสามหมื่นตัดเอา
อื
ครับ
ม
เท่านั้น
ฮะ
แต่ฟัน
มันก็ฟันในตัวนี้ซะดิ
อืม
อ่า
ฟันตัวตัวไหนครับพ่อเรือง ตัวฟันมื้อวานนี่วงตัวเดียวเลย03มื้อวาน
ศูนย์สาม
อืมตามตัววงตัวไหนจ้ะ
สามตัวนี่ตีเออ
เก้าศูนย์สามบ่
หกหกศูนย์สามวงไปแล้วบานี้วงเก้าศูนย์สามอีกตัวหนึ่งซะ
เนาะ
เอาก็แล้วแต่
เพราะว่าพระพุทธรูปเป็นเก้าดิ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเอาพระพุทธรูปมานำเด้แต่ว่าคือเอาไว้ทั้งเทิงสองเนาะงงแท้เนาะบาดนี้
เอาหยังไว้ข้างเทิง
เอาไว้น้ำปูสองมันบ่เอาไว้น้ำพระเรื่ององค์หนึ่งมันบ่พระพุทธรูปนะเอาอยู่ในนี่ล่ะ
แม่น อืม
เอาให้บ่ต้ององค์หนึ่ง
แม่น
เก้าหนึ่ง
เอาบนตีแล้ววันนี้เพราะเรื่องล่างนี่บาดนี้
ล่างนี่ติ
ครับ
พระนี่ พระเพิ่นตายแม่นบ่
ครับ
พระตาย มานอนเฮี้ยง นอนเฮี้ยง
นอนเฮียงกับพ่อเรือง
พระพุทธรูปข้างหน้าอก
บังอยู่นี่นี่เนาะ
อืม
บังอยู่สิตีตัวไหนวะแต่เลขหกสี่นี่หกหกสี่เอาหยังอันที่ตีพระนี่ที่เป็นเป็นแปดห้าซั่นบ่พระตีเป็นแปดอยู่แล้ว
หามาจากไสบัดนี้พ่อ
นี่นี่
อ๋อเพราะเรื่องเพราะเรื่องเพราะเรื่องว่าเป็นหกแม่นบ่
เป็นหารตัวคนที่ไปเป็นหกอยู่บ่
บ่
อืม
ผู้ชายเป็นห้าเป็นหก
เพราะเรื่องกับสิตีหาซะแต่เพราะว่าเพราะเรื่องผู้บ่ใหญ่เด้
อืม
อ๋อถ้าผู้ใหญ่เป็นหกบ่จ้ะ
ครับ
นี่เป็นแปดห้าห้าแปด
ตัวเดียวกันเลยตัวนี้
มาแต่ว่าสิ่งที่พ่อเรืองได้ในฝันนี่นี่คือได้พระพุทธรูปเดะครับพ่อเรือง
แม่นนี่พระพุทธรูปทองคำพร้อมเพิ่นเอามาให้พร้อม
เออพระพุทธรูปบ่แม่นพระพุทธรูปธรรมดา พระพุทธรูปทองคำเหลี่ยมยุบยุบ
ทองคำเหลี่ยมยุบยุบอยู่
โอ้แบบนี้นี่ต้องให้ FC ซอยตีแล้วล่ะ
อันนี้ อันนี้พระพุทธรูปนี่ เป็นผู้สวงที่ว่าว่าเอาคืนมาไว้นี่สององค์
ครับ
เอาลงไปให้ตัวองค์หนึ่ง
ครับ เอาให้พ่อเรืององค์หนึ่ง
อ่า
เพิ่นให้
ก็เลยยินเพิ่นเว้าก็เลยลุกไป อันนั้นพาเพิ่น
ครับ
เอาพระนี่ ไปโซนให้เพิ่นลุกขึ้นยินเพิ่นเว้าแล้วน่ะ
ครับ
จับพระพุทธรูปสององค์นี่ไปให้ปู่สวงไปโซนใส่ผ้าเพิ่นผ้าคุ้มเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
สององค์ก็นอนนิ่งเฉยอยู่
ครับ
ก็เลยอันนั้นพาให้จับไปทุกองค์นั่นน่ะ
ครับ
องค์นี้ก็ห่มผ้าให้พร้อมก็เอาพระพุทธรูปมาขังเออเจ้าของก็นอนเฮี้ยงกันอยู่สั่นน่ะ
อืมเรียงกันอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าองค์องค์นี้สิเป็นเลขล่างอยู่แล้วนี่ องค์นี้สามองค์สิเป็นเลขบน
ครับ
ที
ตีพระเป็นแปดเป็นเก้า
แม่น
แปดห้า
เลขนี้ ที่ที่มันใจอยู่นี่ก็คือศูนย์แปดกับศูนย์สามเลขบนนะ
อืม
มันใจคือศูนย์แปดกับศูนย์สามเลขบนนะ
บนเนาะ
แม่นเลขล่างนี่พระนี่ก็เป็น เพิ่นตายไปหรือสิตีเป็นห้าแปดกับห้าศูนย์บ่
ห้าแปดกับห้าศูนย์ซอยกันตีเด้อครับผม FC ที่ได้ฟังน้ำกันครับ ตียากอยู่ครับ
ตียากอยู่เพราะว่า คือหลวงพ่อโตมามันตีง่าย อันนี้พระมาสี่องค์
ครับ
หรือสิเป็นสี่ <laughs> สี่แปดบ่ก็บ่รู้คือกันสี่แปดมีนี่จะลงที่แรกแม่นวะ
แม่นลงที่แรกลงไว้อยู่สี่แปดแปดสี่แต่ว่าสำคัญคือเพิ่นเอาพระพุทธรูปมาให้พ่อเรืององค์หนึ่งนี่ล่ะพ่อเรืองได้พระพุทธรูปองค์หนึ่งเด้
อ่า แม่น
เก้าหนึ่ง
ถ้า FC ฟังไปแล้วก็ตีซ้อยกันไผตีเลขเปลี่ยนแต่แต่เก่าพระทุ่มใหญ่มาหารมาผาดจากหวดนะเนี่ย
ครับ
ผมตีไปก็ตามโป้ผมว่าแปดศูนย์แปดกับศูนย์สามเนี่ยเลขเดี๋ยวนี้นะ
บน
บน
ศูนย์แปดกับศูนย์สามนี่แหละ
แม่น
แต่ว่าลางนี่นะ
ล่างนี่พระองค์หนึ่ง
พระองค์หนึ่งพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
แมนกับคน
กับคน
ผู้หนึ่งนอนเฮี้ยงกันอยู่
ผู้หนึ่ง มันก็สิเป็นเลขสามตัวนี่ <laughs> ลางก็ได้นี่เป็นสามตัวล่างบ่ <laughs>
บ่ดิพระนี่เฮาเฮาตีเป็นพระโดดเพิ่นก็ตายแล้ว
ครับ
ก็ตีเป็นพ่อเรื่องนี่ อันโตพระพุทธรูป เพิ่นเอามาให้เฮาไหมเอามาให้ไว้ซื่อๆเนี่ย
ครับ
เพิ่นให้นะ
ครับ
เอามึงเอาองค์นี้ว่าซั่น
อือฮึ
ตีตีแตะคนกับพระนอนตายนะ
เอาในส่วนเลขล่างนี่เพราะเรื่องตอนแรกเพราะเรื่องว่าสี่กับหกเดี๋ยวดิ
แม่น
ตอนแรกก่อนหน้านี้เนาะเลขล่างเพราะเรื่องมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสี่
อืม
นะครับ บาดนี้จากฝันนี่นี่ มันคือว่าเข้ากันเหรอครับพ่อเรือง
กับหือสิตีเป็นหกเถินบ่หกพระสี่องค์กับหกสี่คือเก่าหั่นบ่
จ้ะ
แม่นบ่ซั่นคนนี่ก็เป็นห้าเป็นหกแม่นบ่
อืมแม่น
พระสี่องค์
พระจี
หรือสิเป็นหกศูนย์หกสี่พระสี่องค์นี่ตายหมดเลยเด้
ครับ
นั่นมันก็ตีเข้าไปปัญหาตัวนั้นเฮาก็ต้องตีกันตัวนี้
โอ้ผมตีบ่ออกหรอก <laughs> มึนแล้ว
มื้อนี้มันเดี๋ยวอีกจักมื้อฮึมื้อฮึ
เนาะ
มื้อนี้สิบสี่
หา หาปัวมาอีกกันเนี่ยโอ๊ย
โอ้ย เหยียบหมาเนี่ย
เห็นอยู่หลัง
โอ้
ถึกแล้ว
เอา ถึกแล้วหมาถึกเหยียบ <laughs> เหยียบมาหน่อยดีนะมาเหยียบข้อ
อืม
โอ้ย
เอ้า
ขอมานอน
มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ เอา
แตะเก่าพระซุ่มดัง ๆ เพิ่นมาหาเพิ่นมาให้โชคเฮาอยู่แล้ว
ครับ
แม่นจ้ะ
เอาทีครับพอเรื่อง เอาพอเรื่อง ตีรถล่างพอเรื่องตีตัวไหนเอาว่ารถครับ
ล่างติ
แมน
สิตีเจ้าของเป็นบ่เป็นหาดอกเอาเป็นหกซะ
น่ะเห็นบ่
ครับเอา
อืมเอาเป็นหกเอาพระนี่ พระนี่เพิ่นตาย
ครับ
พระตาย
ศูนย์
อาจสิเป็นหกศูนย์เอา
ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์ซึ่งก็เป็นเลขผีไตโหง
แม่น
เลขผีไตโหงนี่หนึ่งหกศูนย์
เออบะ
นะครับ ซึ่งพอเรื่องจับมาไว้ล่างแล้วหกศูนย์หกหนึ่งคิดว่าจะเป็นล่างเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขผีไตโหงให้กับศูนย์เก้าก็คือเขาล่าง
จ้ะ
แม่นเขาล่างห้าศูนย์เก้า
ครับ
เขาล่าง
อืม
บัดนี้ตีหกหกศูนย์
ครับ
พระนี่ตีเป็น เป็นแปด
แปดศูนย์ก็มีอยู่ในนี้แล้วเนาะ
เออแปดศูนย์ก็มีแล้ว
แปดศูนย์มีแล้ว
จ้ะ สี่
ตีเป็นพระสี่องค์ พระสี่องค์ตายหมด
ศูนย์สี่บ่
ศูนย์สี่ก็เคยให้แล้วเด้เห็นแม่นบ่
ให้มาแล้วรอบหนึ่งสี่ศูนย์สี่แต่ว่าตัดออกไปแล้วครับ
ให้มาแล้ว อ่านี่สิเอาสี่สี่ศูนย์ก็ได้เอาเอาตีเป็นสี่ศูนย์
หกศูนย์กับสี่ศูนย์บ่
อืม
อ๋อ
สี่ศูนย์มาอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ตียากอีดีครับ โอ้ยช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเด้อครับผม
แต่เก่าฝันมันบ่ใครพลาดจักเที่ยนะบู๊ยคือไร้ใจเลยเด้
ครับ
เดี๋ยวรอ
เป็นแต่นั่นแท้โอ้ยเพิ่มมันก็บ่ได้เพิ่มหลายเด้หรอกเรียกก็มีแต่ตัวเดียวกันหมดตัวแม่นบ่ศูนย์ติดศูนย์สามเหมือนตัว
ครับ เลขติดศูนย์สามเกือบหมดเลย
อ่าแต่เฮาเอาหลักน้อยมาเพิ่มซื่อ
แม่นครับเขาเพิ่มหลักร้อยหลักๆนี่บนนี่คือศูนย์สามกับศูนย์แปด
ๆแม่น
นะครับศูนย์สามกับศูนย์แปด
ท่านบ่ติดศูนย์คิดว่าบ่ได้กินนะงวดนี้บน
อ้าวบาทนี่นี่เด้อครับผมตัวเลขของพ่อเรือง ให้ว่าที่ล่อค่อย ปูอยู่ปูกับมาแล้วนะครับ งวดนี้ปูสวงมาครับ
งวดนี้เป็นปูสวงมิตรพระใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
มาหาสวงนี่
อ่านอนเลี่ยงกันอยู่เทิงโต๊ะสามรูปนะครับ แต่ว่ามรณภาพหมดแล้ว
อืม
ในฝัน ปูสวงนอนกลางนะครับเพราะเรื่องตีแปดศูนย์แปดแปดศูนย์สามเก้าศูนย์สามกับกับศูนย์สามคือเก่านะครับในส่วนบน
แม่น
ซึ่งก้อนนั้นเพราะเรื่องกับเน้นไว้แล้ว เน้นที่ศูนย์สามไว้แล้วนะครับแล้วก็สามตัวนั้นวงไปหกศูนย์สามก่อนบัดนี้มาวงเพิ่มคือเก้าศูนย์สามนะครับ ส่วนเลขสองตัวมีศูนย์สามกับศูนย์แปดบนนะครับบาดนี้อ่าส่วนล่างนี่ พระหนึ่งรูป
อืม
นอนเลี่ยงกับพ่อเรือง นอนเฮี้ยงกันอยู่พ่อเรืองมีพระพุทธรูปอยู่
บนหน้าอก
บนหน้าอกนะครับอ่ะตีหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ซึ่งหกศูนย์หกหนึ่งนี่ ตรงกับตัวเลขผีตายโหง
แม่น
เมื่อกี้ก็ตรงกันบ่คะพ่อเรื่อง
ตรงกันตัวอัน อันของ
ศูนย์เก้า
ของอันหลวงพ่อโตแม่นบ่พ่อโตศูนย์แปดศูนย์เก้าผีไตหุ้งให้หาศูนย์เก้าเนี่ย
อืมใจหง
ครับก็ให้ว่ามาตรงกันที่หกศูนย์นี่แหละ
แม่น
ตอนแรกว่าจะตีเพราะเรื่องเป็นหาเพราะเรื่องว่าเอ้าตีเป็นหกก่อนละเพราะว่าล่างเพราะเรื่องให้ไว้สี่กับหกแต่ที่แรกแล้วนะครับสี่กับหกแต่ที่แรกแล้วก็ให้ว่าเป็นการมาย่ำเลขหกศูนย์หกศูนย์ซะแล้วก็มีสี่ศูนย์อีกตัวหนึ่งที่ของใจอยู่
อืม
นะครับสี่ศูนย์นี่คือตีจากพระสี่รูป
แม่นตายหมด
ตายเบิด
อืม
นะครับมรณภาพหมดแล้ว
แม่น
เอาถ้าเห็นต่างจังไหนซอยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเขามาเลยเนาะใจบุญเนาะเพราะว่าตียากอยู่ดิ
ค่ะ แม่นค่ะงวดนี้ปริศนายาก
อืม ปริศนายากอยู่นะครับ คือถ้าไม่มีพระพุทธรูปเข้ามาเกี่ยวข้องนี่จะตีง่ายขึ้น
แม่นแม่นค่ะ
เนาะอันนี้พระพุทธรูปท่องค่ำสามองค์ เอาไว้เทิงๆสองเอาไว้ข้างล่าง กับพอเรื่องหนึ่งนี่นะนะครับ
เอาไปให้ปู่สวงสอง
ครับ
นั่นน่ะ
ครับ แต่ว่าพูดถึงเลขบนว่าหลายโตครับ 03 กับ 08 แค่นั้น แต่ว่าเลขล่างนี่หลายโตแน่ เลขล่างนี่มี 60 61 62 64 40 แต่ว่าพอเรื่องยังบ่ทันในวงให้ ล่างนี่
เดี๋ยวรอ
ก็
นอนอีกจักคืนก่อน
นอนอีกจะขึ้นสองขึ้น
ขอขอขอเพิ่นอีกก่อน
พอมันนี้สิบสิบสี่เนาะ
ครับสิบสี่สิบห้าสิบหก
ค่ะ
อีกสองวัน
อีกสองคืน
นะครับ นี่มีเวลาอีกสองคืนจะได้ฝันเพิ่ม แต่ว่าบนนี้เน้นไปแล้วครับ
ฟันเพิ่ม
เหลือล่าง
เลยขอ
ครับ
เมื่อคืนนี่สวดขอหวยไปแล้วคาถาขอหวย
เบอ
อืมไปเรียนมาแล้วบัดนี้ ไปเรียนมาแล้วเพราะเรื่อง
เนียนมาแล้ว
เอาโอเคครับผม
อืมอืมจังที่ละตอนนี้ละเอา FC กะเรื่องเอารถ
ครับเห็นตั้งยังไงก็ล่องล่องตีจากความฝันเนาะ
อืม ครับ
คิดว่าแม่นแล้วล่ะ ปูสวงมานี่ ฝันนี่นะ
ฝันนี่แม่นแล้ว
ครับฝันนี่แม่นแล้วล่ะหังสิเป็นจังไดตีเป็นตัวใดแค่นั้นล่ะนะครับ จังไดก็ขอให้สิ่งที่พ่อเรืองวิเคราะห์ให้นี่ถูกนะ <laughs> เอาบนเน้นแล้วรอเน้นล่างอีกวันสองวันนะครับ หรือว่าพอเรื่องจะว่องเลยบ่
อืมเดี๋ยวล่างนี่
ครับ
รอมือมือขึ้นนั่นล่างนี่กะซ้ำมือขึ้นนี่กะมากับพระกะมานอนอยู่ข้างๆอยู่
ครับ
ตีเจ้าของหกตีพระศูนย์ตายสี่ศูนย์พระสี่องค์ตายหมด
ครับ
เอ๊ะ
ให้นอนฝันอีกสองคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาอีกจักคืนก่อน
ครับ ยังค่อยเน้นเนาะยังค่อยเน้นล่าง
แม่น
เอาโอเคครับผมก็ถือว่าตัวเลขนี่คือชัดเจนแล้วล่ะล่อแค่เน้นล่างแค่นั้นนะครับ บนเน้นแล้วนะครับ
อืม เมียนให้แล้วศูนย์สามศูนย์แปดแต่อันศูนย์สามอย่าลืมกลับเลยเด้อสามศูนย์น่ะ
อีก สองคืน ครับจังไรก็ต้องกลับไว้นํ
มันบ่แน่นอนนี่แต่เรียกจักมันสิมาหนักหน่วยหรือหลักสิบศูนย์นี่แต่มาแน่นอนบน
ศูนย์กับเอ่อหน่วยกับสิบนี่ ต้องมา
แม่น
ครับเอาโอเคครับ ผมพอเรื่องบาทนี้เวลาเวลากัเง่าไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง
อืม เอา
ยี่สิบสี่แล้ว
ครับผมเอาขอบคุณผู้เรื่องหลาย
อ่าเอาละ
ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ